เป็นไอบอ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  เป็นไอบอ เป็นคนมาขอ
มาเชียร์ใคร
สิพายกล้อ ขอดูแลใจ เป็นกันบอ สิพาเจ้าเล่นไกล นอนนานอนให้
เชียร์เบอร์ไหนคะ
อยู่กันไปจนเฒ่า
จังหวัดไหน
เป็นแฟนไอ้บุแค่เป็นกับเจ้าสิได้บ่นอ
เป็นครูน้องแบบ
เป็นไอบอ
เคยเคยเป็นลูกศิษย์ประจำชั้น
คนมาขอ สิบ่พายกล้อ ขอดูแลใจ เป็นกันบอ สิพาเจ้าเลี้ยงไก่ นอนนานอนให้ อยู่กันไปจนเฒ่า เป็นไอายบอ ไปกินต้มมาพอ สิบ่พายกล้อ ขอดูแลใจ เป็นกันบอ สิพาเจ้าเลี้ยงไก่ นอนนานอนให้ อยู่กันไปจนเฒ่า ความรักเป็นแฟนไอ้ผู้แค่เป็นแฟนกับเจ้าสิได้บ่นอ ความรักเป็นแฟนไอ้ผู้แค่เป็นแฟนกับเจ้าสิได้บ่นอ สวัสดีวิทย์นะครับผมบทเพลงต่อไปชื่อเพลงว่าโค้ดนะครับในที่ที่ผมคิดว่าทุกคนเคยเป็นโค้ชหลายคนแต่บางที โค้ชอาจจะตกม้าตายเลยก็ได้นะครับ เรื่องความรักมองไม่ออก รู้ว่าแม้จะไม่หลอก พร้อมให้คำปรึกษากับใครได้เสมอ เรื่องใจของฉันที่
มาพักอยู่ขอนแก่นหลายวันแล้วใช่ไหมคะ
รักคืออะไรฉันไม่เคยซึ้งแค่มองนานกลับพลาดพลั้งใจไปรักเธอ ของทั้งหมด
แต่ละจังหวัด
เราจะสอง
แน่นะคะ
ที่เธอใจ
เ
รักมันอันตราย
ดารา
นี่ก็มีดารา เธอจะจริงจังแค่ไหนยังไม่รู้เลยแค่แค่เราจะล้อเล่นกับหัวใจก็หวังเพียงจะเข้ามาเอาใจเริ่มที่หาเสน่ห์เธอแค่ไหนเองมาก่อนครับจะบอกคิวฉันใจอ่อน สองแค่ใครก็ยังแค่คนที่ฉันนั้นไม่ได้ยิ่งเลยรักของเราของรักของสองยังได้ที่ไหนมันต้องลองเธอกับตัวไม่รู้ โดนเธอสักคนรักเพียงแค่จ้องมองก็เห็นแล้ว มองแล้วก็ที่ถึงที่เราจะสองไปได้กัน ใจกับเธอเอาใจกันพักไป เธอทำให้ใจได้รักมันก็รัก เขาจะลงสนามแล้วนั้นคอยดู สตาร์ไปรอไว้นะให้สนามเตรียมตัวเหมือนว่านี้ไม่ชัวร์ฉันจะกลัว เริ่มระวัง แล้วที่เธอจะยิ้มฉันก็ได้ไปเองเธอเป็นห่วงก็ยังฉันไม่ใช่ตัวจริงบอกว่าเริ่มมองออกเธอไม่รักหรอกพอแล้วดีกว่า เขาจะลงสนามแล้วนั้นคอยดูสตาร์ไปรอไว้นะให้สนามเตรียมตัวเหมือนครั้งนี้ไม่ชัวร์ฉันจะกลัว เริ่มระวัง แล้วที่เธอจะยิ้มฉันก็ได้ไปเองเธอเป็นห่วงก็ยังฉันไม่ใช่ตัวจริงบอกพอเริ่มมองออกเธอไม่รักหรอกพอแล้วดีกว่า พอเริ่มมองออกเธอไม่รักหรอกพอแล้วดีกว่า สุดท้ายนะครับผมชื่อเพลงว่าแค่อยากรบกวนให้เธอมารักกันได้ไหมนะครับผมอยากรบกวนทุกคนที่อยู่ในฮอลล์ตรงนี้นะครับช่วยเป็นกำลังใจปรบมืออีกครั้งนะครับให้พี่ๆสาวๆที่อยู่ด้านหลังในค่ำคืนนี้แล้วกันนะครับมิสแกรนด์ขอนแก่นแล้วก็มิสแกรนด์พัทลุงนะครับผม แค่อยากจะรบกวนให้เธอมารักกันได้ไหม จะเป็นและสมควรก็พอจะช่วยลงหัวใจ แต่เธอจะยังไม่มีใครใครจะขอก็ขอห่วงใยก็ให้ฉัน Let me use my ฉันไว้ แค่ตั้งแต่วันที่ฉันได้พบเธอ แค่อยากจะเจอกับเธอให้ทุกวัน มีใครจับจอง กับเธอบ้างหรือยังแค่แอบหวังเธอกับฉันจะรักกันเท่านั้นเอง ก็คนลำพังทำอะไรก็เหงาใจ ได้แต่เปิดฟังเพลงเดิมๆซ้ำๆไป แต่หากมีเธอมันจะดีสักเท่าไหรหากวันนี้เราได้มีกันและกันฉันและเธอจะเปลี่ยนให้โลกใบ ที่ฉันเคยเจอได้สดใส เพราะเธออีกครั้ง ก็ช่วยคิดหน่อยละกันอ้อคิดหน่อยละกันว่าให้ฉันนั้นเป็นแฟนเธอจะดีไหม แค่อยากจะรบกวนให้เธอมารักกันได้ไหม เธอเป็นไม่สมควรก็พอจะชวนหัวใจ แต่ถ้าเธอยังไม่มีใครใครที่เขาได้คอยห่วงใยก็ให้ฉัน Let's be your special one ไม่อยากจะฝันไกลให้เธอมารักกันฉันนะ แค่เพียงเธอนั้นหันมาก็ได้เปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบ และทั้งหัวใจก็ให้เธอเธอเท่านั้นที่อยากเจอแค่อยากรู้ Can you control my world จะรบกวนไหม ไม่อยากจะเดาเธอจะคิดกันยังไง บอกกันเบาๆว่าที่จริงก็มีใจ ก็แค่สงสัยเธอจะคิดเหมือนกันไหมหากวันนี้เธอได้ยินสิ่งที่ฉันอยากบอกไปเธอเปลี่ยนให้โลกมันเบลอ ที่ฉันเคยเจอได้สดใส เพราะเธออีกครั้ง ก็ช่วยคิดหน่อยละกันนะคิดหน่อยละกันว่าให้ฉันนั้นเป็นแฟนเธอจะได้ไหม แค่อยากจะรบกวนให้เธอมารักกันได้ไหม เธอเป็นไม่สมควรก็พอจะชวนหัวใจ แต่ถ้าเธอยังไม่มีใครใครที่เขาได้คอยห่วงใยก็ให้ฉัน Let's be your special one ไม่อยากจะฝันไกลให้เธอมารักกันฉันนะ แค่เพียงเธอนั้นหันมา ได้เปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบ และทั้งหัวใจก็ให้เธอเธอเท่านั้นที่อยากเจอแค่อยากรู้ Can you control my world จะรบกวนไหม และเธอ หัวใจก็ให้เธอเธอเท่านั้นที่อยากจะอยากรู้แค่เดียวคนรู้ไหมว่า จะรบกันไหม ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณต้านพวิทย์
น่ารักมากๆเลยนะคะ
โอ
วันนี้ต้อง
้
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆที่มาเป็นส่วนหนึ่งนะคะ
ครับผมยินดีมาก
ในกองประกวดของเราด้วยเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงละกันนี่เมื่อวานวันก่อนในรอบ
ครับครับ
prelim มีโอกาสได้มาไหมคะ
มีโอกาสได้มาครับ เพราะว่าปีนี้เขามิสแกรนด์เขาเอาค่ายผมขึ้นมาพี่
ได้มาเหมือนกัน อ๋อ
ใช่ศิลปินจากค่ายผมเขาให้โอกาสเขาให้โอกาส
อ่ะให้โอกาสก็คือแบบว่าจะมีผลงานแบบ collab กันแน่นอน
ไม่มี
<laughs> นึกว่ามีนึกว่ามี
แต่ว่าให้โอกาสศิลปินในค่ายขึ้นมาโชว์ความสามารถมากกว่า
อ๋อ
แต่ก็ไม่แน่นะ หลังจากได้คนมงแล้วอาจจะแบบเอ้ยยังไงหรือเปล่าอ่า
เออ หรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวต้องมาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะคะพูดถึงผลงานเพลงดีกว่า
ครับ
ตอนนี้เนี่ยคุณต้ามีผลงานเพลงอะไรแบบออกสู่สายตาประชาชนกันไปแล้วบ้าง
ตอนนี้มีทั้งหมด สาม เพลงที่ร้องไปครับพี่ก็เป็นเพลงไปน้ำอ้ายบอกเพลงแรกครับแล้วก็เพลงที่
ค่ะ
สองโค้ดที่ร้องไปเมื่อกี้แล้วก็เพลงที่ สาม แค่อยากรบกวนที่จะมารักกันได้ไหมครับแต่ก็จะมีซิงเกิลที่น่าจะปล่อยมาในช่วงนี้อีกเยอะมากเลยครับไป
ครับผมและในวันนี้เนี่ยนะฮะได้มาเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองนะครับ Grand Celebrate Night Final Show ของเราแล้วเนี่ยนะครับอยากจะขอให้คุณต้าให้กำลังใจผู้เข้าประกวดที่อยู่ทางด้านหลัง ทั้งผู้เข้าประกวด Miss Grand ขอนแก่นและพัทลุง สองพันยี่สิบห้า เลยครับ
ครับผมก็อยากให้พี่ๆทุกคนทำกันเต็มที่ครับเพราะว่าคือต้ามาที่เนี่ยมาซ้อมตั้งแต่บ่ายสองต้าเห็นพี่ๆเขาโหเขาใส่ส้นสูงกันตั้งแต่บ่ายสองพี่น่าจะเหนื่อยมากก็อยากให้ทุกคนทำให้เต็มที่ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็ทุกคนได้ก้าวมาอยู่ตรงนี้มันคือเวทีอันทรงเกียรติแล้วก็ทุกคนได้ก้าวผ่าน safe zone ของตัวเองแล้วเป็นกำลังใจให้ทุกคน ทำให้ได้ดีที่สุดในค่ำคืนนี้ครับ
โอ้โห สุดยอดมากๆ สุดท้ายเดี๋ยวให้คุณต้าฝากผลงานหน่อยค่ะสำหรับใครที่อยากจะติดตามผลงานของคุณต้าทุกช่องทางเลยเชิญได้เลยค่ะ
ครับผมก็ทุกช่องทางก็จะเป็นต้านพวิทย์หมดเลยครับ T A N O P P W I T ครับแล้วก็ส่วนในนามของค่ายก็จะเป็น Mafia Entertainment ครับ
ค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆที่มามอบความสุขทางเสียงเพลงให้กับคุณผู้ชมทุกๆท่านที่นี่นะคะ ขอบคุณคุณต้าค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณต้านพวิทย์ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ครั บ
และแน่นอนค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะตัดเข้าสู่ระบบของการถ่ายทอดสด ผ่านทาง YouTube Channel ของ Grand ที วี อย่างที่บอกกันไปว่าทุกท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการแชร์ประสบการณ์การรับชม
ครับ อ่าโดยการกดไลค์และกดแชร์นะครับไปถึงรวมถึงคอมเมนต์ให้กำลังใจผู้เข้าประกวดที่ท่านชื่นชอบได้นะครับ แต่ขอความร่วมมือนิดเดียวครับในช่วงระหว่างของการถ่ายทอดสดสัญญาณ ผ่านช่องทาง Grand ที วี นั้นนะครับ ขอผู้ชมที่อยู่ในการภายในคอนฮอลของเรานี้ไม่เดินตัดกล้องนะฮะแล้วก็ไม่ลุกจากที่นั่งนะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณในความร่วมมือของทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยทีเดียว เพราะว่าเราจะได้รับชมแล้วก็จะได้เชียร์กันอย่างสนุกสนานที่สุดฮะ
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็ไม่ไลฟ์คู่ขนานนะคะแล้วก็ต้องขอความกรุณาในการปิดเสียงโทรศัพท์ด้วยนะคะ
ครับ อ่า
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะได้มาสนุก